เป็น pry bar นะครับ หรือว่าเป็นแท่งสำหรับไว้งัดแงะนั่นเอง ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ เป็นของผู้ชมนะครับ Mr. Ash ให้ยืมรีวิว จากแบรนด์ Huskey สำหรับราคาแล้วก็ลิงก์นะครับ ผมให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment ถ้าจะซื้อกันหลังจากดูรีวิวนะ ไปกดซื้อกันในลิงก์ใต้คลิปกันเองนะครับ ตัวอุปกรณ์เป็นคล้ายๆด้ามไขควงซึ่งยาวนะครับ ใช้ประโยชน์หลักๆ ก็จะเป็น ตัวชะแลงสำหรับงัดลังงัดฝาถังสีหรือว่าลังหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน้ำหนักของมันเนี่ยเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ยาวด้วย ยาวกว่าชะแลงทั่วไปอ่ะ บางคนใช้ไขควงงัด ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อาจจะเสียหายได้นะครับ ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกัน น้ำหนักเขาอยู่ที่ 379 กรัม ถือว่าหนักมากเลยนะ กับอุปกรณ์ตัวหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยผมว่าน่าจะ เอาไว้ใน ช็อปอะไรแบบนี้นะครับ น่าจะเหมาะกว่า ถ้าเกิด ใส่กล่องเครื่องมือไปน่าจะใหญ่ไปนะครับ ลองวัด overall เลยแล้วกันนะครับ หัวท้ายเลยนะ ตั้งแต่บริเวณส้นด้าม ไปจนถึงส่วนปลายสุดเนี่ยอยู่ที่ 17.3 นิ้วเลยนะครับ ยาวมาก ถ้าเป็นเซนคือ 43.6 เซนติเมตร แล้วถ้าวัดเฉพาะตัวก้านที่ยื่นออกมาจากด้ามล่ะ ตัวก้านยาวถึง 12 นิ้วเลยนะ 30.5 เซนติเมตรเลย ยาวมากนะครับ ตัว ของหัวงัดเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนช้อนที่หงายขึ้นแบบนี้ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นหน้ากว้างแบนๆแบบนี้นะครับ ถ้าลองวัดขนาดของตัว หน้าแป้นกดแป้นวัดแป้นงัดตรงนี้นะครับ เขาจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 15.6 มิลนะครับ 1.5 เซนโดยประมาณ ก็ใช้จิ้มเข้าไปที่ขอบลังหลังไม้อย่างเงี้ย ลองนึกภาพดูแบบเหมือนเป็นลังเครื่องจักรหรือว่าลังปืนอะไรพวกเนี้ยเหมือนในหนังแอคชั่นอะไรที่แบบพระเอกมันแอบเข้าไปในฐานตัวร้าย แล้วก็เอาชะแลงงัดลังดูซิว่าในลังมีอะไรปุ่มงัดออกมาปุ๊บเป็นปืนเต็มเลยอะไรแบบเนี้ยในหนังในละครซีรีส์ในภาพยนตร์อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ หัวจะเป็นลักษณะคือปาดเฉียงมาเพื่อให้สอดแทรกเข้าไปในพื้นที่แคบๆหรือว่าร่องแคบๆได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีการทำเป็นลักษณะหนาขึ้น คอตรงนี้ก็หนามากๆเลยนะครับทำให้มีความแข็งแรงในการออกแรงงัดนะครับ โดยวัสดุโลหะที่นำมาใช้นะครับจะบอกว่าเป็น โครมวานาเดียมนะครับ โครเมียมเติมเข้าไปเพื่อความแข็งต้านทานสนิม วานาเดียมเพิ่มเข้าไปเพื่อความทนต่อการเสียดสีสึกหรอมากขึ้น แล้วก็เป็นสีดำสี่เหลี่ยมแบบนี้ทำสีดำแบบด้านๆมานะครับ แล้วก็คอก็ยาวนะครับ ส่วนตัว grip เนี่ยเป็นส่วนที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ เขาจะไม่ทำด้ามงัดที่ยาวมากนะครับ จะทำด้ามคล้ายๆด้ามไขควงเลย คล้ายเลยนะ แต่อ้วนกว่าทำให้เวลาใส่ถุงมือหรือคนที่มือใหญ่สามารถจะกำได้กระชับ บริเวณคอตรงนี้จะทำเป็นคอดๆทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยจับในบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นส่วนที่ใช้ control แบบเหมือนเอียงองศาอะไรเงี้ยช้อนแงะแงะพวกเนี้ยมันจะ control ง่ายเพราะว่ามันผอมนะครับมันจับง่าย ส่วนตัวออกแรงบิดนะครับหรือว่าตัวรับแรงกดจริงๆ จะอยู่ส่วนตรงกลางค่อนไปทางท้าย จะมีลักษณะคือ หนาเหลี่ยมนะครับเป็นหกเหลี่ยมหนาๆแบบนี้เลย แล้วก็มีการหุ้มด้วยยางทั้งหมดเลย ตรงนี้จะเป็นแข็งๆ แต่หลังจากเส้นขาวตรงนี้มาจะเป็นยางนะครับ ยางหนึบๆอ่ะแล้วมีแบรนด์ Huskey อยู่ ท้ายจะเป็นท้ายโลหะเป็นแป้น น่าจะใช้เคาะทุบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่ออาจจะแบบงัดแล้วมีลูกแม็กแล้วมีตะปูก็ใช้เคาะเคาะทุบๆนะครับ แล้วก็งัด จิ้มเข้าไปแล้วงัดพวกนี้ระยะของตัวก้านด้ามเนี่ยที่มีความยาวกับลักษณะปลายถือด้ามเนี่ยมันทำให้เหมาะมากกับการใช้งัดลังนะครับ งัดพวกฝากระป๋องสีทาบ้านหรือว่าจะอะไรก็ตามนะครับที่มีใช้งาน แล้วก็ ในวันสิ้นโลกอย่างเช่นThe Last of Us หรือว่าแบบ Zombie Apocalypse อะไรพวกนี้ผมว่าอันนี้ก็น่าจะใช้เป็นอาวุธได้อยู่นะหยิบมาแล้วใช้ฟาดนี่ตีหัวนี่หรือจิกเข้าไปอย่างนี้หัวแตกได้เลยนะครับ ใช้แทงได้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่งัดได้แน่นอน เพราะว่ามันออกแบบมาสำหรับงัดนะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ ทุบเข้าไปนี้นะครับ ยาวเลยนะนี่ก็คือชะแลงปากแบนนะครับ ขนาดประมาณ 1 ฟุต เฉพาะไอตัวก้านเนี้ยนะครับ จากแบรนด์ Huskey จับถนัดดีนะครับอ้วนๆเขาเหมือนบังคับให้เราจับตรงนี้ไม่ให้จับเข้ามาข้างหน้าแบบนี้เยอะนะเลยทำด้ามช่วงตรงนี้ให้มันสั้นๆ แต่อ้วนๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่episode หน้าย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Hand to บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.